โอเคครับกราบสวัสดีกันด้วยนะครับผมวันนี้พบกับผม TORUN TH กันอีกเช่นเคยหลังจากห่างหายไปนานก็มาเจอกันในเกม FC Online 2020 25น่าจะ25นั่นแหละ FC Online เฉยไม่น่ามีภาคอะ เดี๋ยวเรามา เห็นกิจกรรมมันน่าเล่นนิดหน่อยนะครับเหมือนมันมีเงินเหลืออยู่150นะ 15,000 FC ก็ซื้อไปสักหน่อย บวก8นะไม่ลุ้น แล้วก็เดี๋ยวเอา ตำนานลุ้นตำนานมาอีกใบหนึ่งครับ จะเหลือ 2,000 แล้วก็ อันนี้ก็ได้ครับให้มันหมดไปนะ เดี๋ยวเรามาเปิดเลยแล้วก็เดี๋ยว มีงบ 30,000 ด้วยเดี๋ยวแล้วก็บวกตัวด้วยนะครับว่าได้ทีมอะไรนะ ถ้าได้ตัวดีๆทีมดีๆก็เดี๋ยวเอาไปใส่ในทีมเลยไอคอนบวก ไอคอนเลยแล้วกันไอคอนการันตี111มา ไอ้เหี้ยไม่ไฟว่ะ พุ ซาซินโย เฮ้ยมันก็เล่นดีอยู่นะตัวเนี้ย ตำนานบราซิลอะ มาดีซีมาเลยไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงนะครับ โอ้ยยังไม่ไฟว่ะ ดังหลุยดัง ไอ้ไข่วะไอ้หลุยดังหลุยเด้งนะ บวก8อย่าไปลุ้นมากเลยแค่102เฮ้ยจอยสั้นวะ สเปนวะโอ้สเปนไม่ค่อยมีตัวดีหรอก โอ้เซอร์กี้อะไรเนี่ยเซอร์กี้ดาโบดาเบอร์อะไรเนี่ย โคตรกาก เย้เสียตังค์เยอะกู เดี๋ยวเราไปดูนะว่าชีวิตเรามีอะไรมั่งนะตอนนี้เราจะเป็น3ตัวหลักเรานะครับเดี๋ยวดูกันว่ามีการเชื่อมโยงกันไหมนะ ไม่น่านะครับแต่เอาอันนี้เป็นตัวหลักแล้วกัน มันบวก8อะ น่าจะวิ่งดี ลองดู เวลเต็ม ก็พอได้นะเล่นพอได้เล่นกลางนะได้ทั้งกลางลุกกลางรับ แล้วเราขายดังนี่ไปกันแล้วกันนะ วันนี้เดี๋ยวเรามาจัดเป็น สเปนก็ได้อะ แต่หัวใจจริงผมอยากจัดบราซิลนะแต่ไม่เอาสเปนนี่ครับมันจะได้ครบสูตร ต้นตำรับครับเดี๋ยวไปเลือกตัวเลยว่าเราจะมาเอาสเปนอะไรดีนะครับ มันจะเป็นสเปนเหนือสเปนใต้หรือว่าสเปน Spanish นะครับแผนเราจะเป็น 4-3-3 นะผมวันนี้เดี๋ยวเราจะเอากองหน้าเราจะเป็นโมราต้านะครับผม โมราต้าเราจะ เดี๋ยวผมจะขึ้นแผนตรงนี้นะ โมราต้าเนี่ยเราจะยืนหน้านะครับผมแล้วก็ ตอเลสเนี่ยเดี๋ยว เป็นเล่นเป็น RW นะผมก็คือ left ซ้าย right ขวา right ขวานะผมก็จะเล่นฝั่งนี้นะ เล่นฝั่งขวาครับ ส่วนฝั่งซ้ายไม่มีครับ เราจะถอนไปเลย ฝั่งซ้ายไม่ต้องใส่นะครับ เดี๋ยวเราจะมาใส่เป็นหลังอะไรเงี้ยมันจะเป็น4-3-3ยังไงวะ <laughs> เดี๋ยวผมหากองหน้าอีกตัวเดี๋ยวผมเอาเป็นลอเรนเต้นะครับผมก็ต้องเป็นบวก5แล้วนะครับ ถ้าบวก8ก็ตัวเดียว ก็ไหวครับ แต่เรามีพี่เดอดาแล้วนะ ต่อไปก็จะเป็นกองกลางนะครับผม 4-3-3ใช่ 4-3-3 เราก็จะเป็นกองกลาง3ตัว กองหลัง4ตัวนะผม เดี๋ยวเราหากองกลาง อีก3ตัว เอ๊ะ2ตัว เพราะเรามีพี่เดอดาแล้วเราก็ได้เป็น วิงซ้ายนะผม เราก็จะใช้เป็น LM ตัวพี่โค้กนะครับผม โกเก้เป็นโกเก้ GR บวก5นะผม ก็ ปักหมุดไว้กัน เราก็ต้องหา RM อีกตัวหนึ่งนะครับผม เป็นวิงเหมือนกัน เป็นวิงแซบตัวนี้เราก็จะใช้เป็นบัตเกวตเหมือนกันนะผม เป็นปีกขวานะผม ซึ่งว่ามันก็เล่นได้เหมือนกันครับ พี่บัตเกวตเป็นตัว เล่นทุกตำแหน่งนะครับผม เป็น playmaker ด้วยนะครับ ตัวนี้เป็นตำนานบาซ่านั่นเอง ต่อไปเดี๋ยวเราไปหากองหลังกันเลย กองหลังเราก็จะใช้4ตัวนะผม เป็น RB CB 2ตัวแล้วก็ LB นะผม ซึ่งก็ไม่ยากครับ แล้วพุ่งไปที่คาร์ลอสเลยแฮ่ไม่ใช่ครับ คาร์ลอสอยู่จีนนะคาร์ลอสเกิดที่จีนนะโตที่บราซิล แล้วก็ในหัวก็มีคาวาฮา อามอสละอัลบา จอร์ดี้ อัลบา ก็น่านะครับผม ดูประจำ อัลเบียต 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 ราอู ราอูอะไรเงี้ยครับ นั่นแหละครับ ผมว่าตัวนี้ดี มันถูกเชื้อโรคครับผมอะ CB ได้ตัวนึงครับ เหลืออีก3ตัวเราก็ได้ CB ตัวนะครับผม เป็นสเกลลามอส ปีฮอตนะครับผม ตัวนี้ผมว่ามันดีนะ มันแลบลิ้นถูกโฉลกเลยนะครับ ต่อไปก็จะเหลือเป็น RB กับ LB นะผม ก็จะเลือกเป็นจอร์ดี้ อัลบาครับ ซึ่งก็แพงครับ ปีนี้ไม่เอาครับ สุดท้ายผมต้องมาเลือก ซึ่งไม่รู้ชื่อนะครับว่าอ่านว่าไง แต่ว่าก็จัดมาเลยครับ อย่าให้ยุ่งยากนะครับผม ถึงชื่ออ่านยากก็ผมจะไม่อ่านชื่อพี่เขานะครับ เพราะว่า ผมอ่านไม่ออกนะ ก็ได้ RB มันก็เหลือ LB นะครับผม เอาบาร์นี่เอาไปยังวะเนี่ย น่าจะยังวะ งั้นก็จัดเลยครับ ได้ LB มานะครับ โอ้โห แล้วผมติดตามอะไรเยอะแยะเนี่ย คุณหน้าโซชานะครับ โอ้โห ผมลืมไม่ได้ครับ ผมลืมผู้รักษาประตู คนดีคนฉกาจของเรานั่นเองครับ ผมลืมไม่ได้ช่างใดนะครับ ผมดูก่อนนะว่า ลูกรักผมมันอยู่ สเปนหรือเปล่าครับก็คือดอนนารุม่าครับอยู่อิตาลีครับ ผมว่ามันใกล้เคียงกันอะผมว่ามันก็ใช้ได้แหละจริงๆงั้นเราไม่ต้องเรื่องมากอะไรมากมายครับ เราก็จัดการทุ่มซื้อมาเลยเราไม่ต้องไปดูstat นะครับ stat มันเป็นความโลภนะครับถ้าเราไปดูแล้วมันจะไม่ลื่นลมอ่ะแล้วก็ซื้อมาเลย โหเราใช้งบไปแค่ 5,000 เองนะครับมันไม่ 30,000 นะครับแต่ว่าไม่เป็นไรนะครับ ถือว่ามันเป็นการหลอกลวงคนดูอย่างหนึ่งนะ เผื่อใครคุณเจอแบบได้ตังค์ 30,000 M มาแล้วแบบ โอ้อยากจัดทีมยังเลยนะแล้วก็มาดูคลิปนี้นะครับแต่จริงๆแค่ 5,000 M นะครับเขาก็จะลดต้นทุนไปแล้วนะครับ อ่ะโอเคแล้วก็จัดทีมกันเสร็จเรียบร้อยร้อยเรียบเสร็จกันแล้วนะครับผมว่าลอเรนเต้ผมว่าผมไม่ได้ซื้อปีนี้มานะผมซื้อลอเรนเต้มาใช่ไหมแต่ว่ามันเป็นกองกลางใช่ไหม ผมไม่รู้ว่ะเอาเป็นว่าช่างแม่งนะผมว่าแม่งสเปนเหมือนกันหมดเลย มีตัวเดียวไม่สเปนนะครับก็คือเป็น เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นสัญชาติแยกก็คือลูกครึ่งนะครับผมแต่ไม่เป็นไรเราไปดูกันในเกมเลยเพราะว่า มันเรียบร้อยแล้ว มันก็เรียบร้อยอ่ะแต่เราไม่ต้องสนใจนะครับว่า เราต้องใส่โค้ดใส่เคิร์ดอะไรต้องไหมไม่ต้องใส่นะเพราะว่า มันตามสไตล์เราอะผมอยากให้นักเตะมันเป็นพลังดิบอะ พลังดิบของมันนะไม่ต้องมีตัวช่วยอะไรนะครับผมเดี๋ยวไปเจอในเกมเลยไปเราก็เจอแมตช์กันไปที่เรียบร้อยร้อยเรียบแล้วนะครับผมจริงๆผมว่าไม่มีทางครับ <laughs> ไม่มีทางสู้ผมได้จริงๆ คุณได้ให้คุณโหดมาจากไหนอะ คุณเจอกองหน้าอย่างโมราต้าผมอะ มันก็ไม่มีทางอะ นี่ครับเอโต้โยฮันครับ ฟูบาซ่า มันจะไปยากอะไรล่ะครับผมฟูอะไรผมสเปนผมฟูสเปนบาซ่านี่ก็อยู่สเปนเหมือนกันนี่หว่าใช่ปะ เอาง่ายๆผมกินนิ่มเฮ้ยผมลืม activate คอมนี่หว่าโหเสียจัดเลยนะ ทำไมมันยืนห่างกันจังวะ จะให้คุณปั่นมาจากไหนให้คุณโหดมาจากไหนมันก็ปั่นไม่เข้าอ่ะผมดอนผมมันเอาจริงๆนะเหนียวอ่ะ <laughs> ตรงๆก็เหนียวอ่ะนี่ไงผมได้สวนแล้ว เอาตรงแล้วบอกแค่นี้จอจินโยผมอ่ะ ไม่โดนตัดนะครับผมบอกเลยลูกกิ้งมีเสี่ยวอะ เสียการทรงตัว ชาไปทั้งหมดตั้งแต่แขนยันหัว เก็บได้ครับ ยังไงครับลูกนี้ โอ้โหโอ้โห จริงๆน่าจะพลิกนะครับผมเสียดายพลิกไม่เป็นนะครับ ยิงหลอกได้อย่างเดียวครับเกมนี้ ไม่ได้ครับมันแตะบอลยาวไงครับผมบอกเลยว่าไม่มีสิทธิ์ ให้ไว้ก่อนครับลูกนี้ ฝีมือมันได้แล้วมันเหลือแค่ว่า <laughs> <laughs> เดี๋ยวช็อตนี้ตัดไปนะครับ มัวพูดเนี่ยเมื่อกี้ผมมัวพูดอยู่ไม่ใช่แล้ว ถ้าผมไม่พูดมันก็ ไม่เข้าอ่ะ ผมไปกลับไปเล่น Minecraft ครับ เจออย่างนี้ไม่ไหววะ เจออย่างนี้มี เหียสัวหัวเสียครับ
เป็นเกมที่ยากจะคาดเดาฝ่ายที่จะชนะอยู่แล้วนะครับ
โอ้ยโอ้ย
แต่อย่างน้อยเราก็ได้เห็นทีมที่ขึ้นนำไปก่อนแล้ว
เก๋เฉย
ทำประตู
กูรู้ครับ ไม่ต้องพูดกับพี่ ว่าโดนขึ้นนำไปแล้วอะ
เริ่มครับ
ทุกคนก็เห็นกันทั้งทั่วประเทศไทย แม้แต่จอร์เจียแล้วก็บรูไน อุ้ย
การตั้งเกมรับ
ผมแนวต้านครับ
กลาง
โอ้โห ดอนนารุม่า ไม่เสียใจที่จ้างมาตั้ง500,000 ล้าน อ่ะ คุณก็ได้แค่ 4-0 นะ ผมพูดจริงๆ ผมจะทำให้ดูว่าหลังเกมท้ายเกมมันเป็นยังไง ต้นเกมท้ายเกมอะ อยู่ที่ฝีมือแล้ว เอ้ย ฝีไม้ลายมือแล้วเงี้ย ไม่เอาเล่นเก่งทำตาเห็นอะ คุณก็จะรู้ไง
เดมเบเล่
เห็นว่าทีมคุณมีเดมเบเล่ ทีมผมมีอะไร ทีมผมมีดอนนารุม่า เซฟแล้วเซฟอีก ผมถามว่าผมแคร์ไหม 5-0 อะ ผมแคร์ไหม 3 นาทีอะ 3 นาที 6 ลูกผมก็ทำได้
ต้องยิงอัดเลยครับแค่
แค่ว่าผมไม่เอาจริง
ประตูเท่านั้นเป็นเกมที่ทีมเมืองทองเกมแรก
โห แล้วคุณไม่ลุกวะ คุณก็ไม่ได้เจ็บนี่ ถ้าผมเป็นเฮดโค้ชนะ
ทดเวลาเหลือแค่2นาที
ผมคงทอดใจอะ
เปิดตี
ส่งบอลย้อนกลับไปที่
โอ้ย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  เนี่ยครับ
พุ่งปัดออกไปได้
ง่ายๆว่ามันเก่งอะ มันเหนือมนุษย์อะ เปิดมาครับ ฮาแลนด์ หมดเวลา แปด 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 ยังครับ ยัง ไหลครับ เกมไหล เอาไงมาสูสี เอาได้ง่ายไหลอะ
ได้โอกาสเดมเบเล่ได้โยนยาวๆมาครับ
โอ้ เวลาครับ เป็ด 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 เขาโห่ร้องเพราะว่าผมแพ้แบบสมเกียรติ ง่ายๆ เดี๋ยวคุณดู ยิง2 ยิง12 ผมเลขตัวเดียวไง เอ้า ไปเฉยเลย โอ้ย มือโดน สงสัยไม่อยากผมดูง่ายๆ โหดเกินคนอะ สำหรับวันนี้ก็ไม่น่ามีอะไรแล้วครับ ไปครับ โชคดีครับ ราตรีสวัสดิ์ครับ มอร์นิ่งครับ ขอให้ทุกท่านมีความสุขร่างกายแข็งแรง แล้วก็ถัดไป9 เดือนเดี๋ยวมาลงคลิปครับ เจอกันครับ สวัสดีครับผม